สวัสดีครับพวกผมนะโต้ opto Channel นะฮะคลิปนี้มาส่งมอบงานนะฮะสำหรับเจ้า Huina นะฮะ1580เวอร์ชัน4นะฮะให้กับคุณพี่สราวุธนะฮะที่นครราชสีมานะฮะเป็นกล่องหนังแบบนี้เลยนะสำหรับตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวมาแกะกันนะครับชื่อถึง ทางร้านนะฮะจะแถมสติกเกอร์นะเป็นสติกเกอร์ cat ไปให้1แผ่น นะเป็นสติกเกอร์กันน้ำแบบนี้นะครับโอเคมาดูแพ็กเกจกันเลยนะครับ นี่ฮะ โอ้โห ตัวใหม่เลยรีโมทคอนโทรล เป็นตัวจอยสติ๊กนะฮะเดี๋ยวจะแนะนำวิธีการเล่นให้นะครับคุณพี่สราวุธ แล้วก็ทีนี้ก็จะมีหัวคีบนะหัวเจาะนะครับมีแบตเตอรี่สำรอง นะฮะมีแบตเตอรี่มาให้1ก้อนนะมีที่ชาร์จแบตเตอรี่ นะครับวิธีการนะฮะก็ต้องเอาโฟมออกก่อน มันจะยกง่ายกว่านะครับ มันเป็นกล่องหนัง โฟมข้างใน แนะนำว่าเอาโฟมแบบนี้ออกก่อนแล้วก็ยกเรียงมานะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเทสกันนะครับ นะฮะตัวนี้นะครับเป็นตัวเหล็กทั้งคันเลยนะสเกล1:14นะครับ วิธีการเล่นนะฮะก็เปิดตรงฝาตรงนี้นะฮะ ก็เสียบแบตเตอรี่เข้าไป นะครับ อัดแบตเตอรี่ไว้นะฮะแบบนี้ ปิดฝานะครับ แล้วก็ที่รีโมทนะครับใส่ถ่าน3ก้อน นะเป็นถ่าน 2A นะครับ3ก้อน ถ่าน 2A นะใส่ถ่าน 2A เนี่ย3ก้อนนะครับ แล้วก็ตรงด้านล่างนะฮะตรงนี้ นะครับเปิดสวิตช์เนี่ยฮะนี่ครับ เปิดสวิตช์จะมีเสียง แล้วก็มาเปิดสวิตช์ที่รีโมท โอเค ส่วนการเล่นนะฮะถ้าเป็นตัวด้านขวานี่คือด้านขวามือนะครับ กดขึ้น นะฮะนี่คือขวามือนะครับกดขึ้น นี่คือด้านนี้กดลง นะฮะ ตอนนี้ก็ใช้อันนี้ไปทางบุ้งกี นะฮะตัวบุ้งกีที่จะทำงาน ตัวนี้นะฮะยืด ยืดแล้วก็พับ ตัวนี้เป็นการหมุน หมุนขวาหมุนซ้าย นะครับ ตัวนี้ข้างบนนะเป็นตัวเดิน เป็นตัวเดินนะครับ ส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่มปิดเปิดไฟและเสียงนะครับ ปิดเปิดไฟและเสียงนะตัวนี้ นี่ ส่วนตัวนี้เป็นปุ่ม smoke นะฮะเป็นปุ่ม smoke นะฮะสำหรับตัวนี้ smoke จะทำงานแต่เราต้องเติมน้ำยาควันก่อน นะเติมน้ำยา smoke นะฮะ ที่เขาให้มานี่ครับ เวลาเติมนะฮะก็แกะออกมาแบบนี้ นะฮะเดี๋ยวเราพี่ต้องไปเติมเองนะครับสำหรับตัวนี้ก็ แกะออกมาแบบนี้เนาะนะครับแล้วก็เติมหยดเข้าไปประมาณ 4-5 หยดในนี้นะครับ อย่าเติมเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะท่วม ประมาณ 4-5 หยดพอนะครับ โอเคนะฮะ นี่ก็ประมาณนี้ นะเวลาเล่น 1580 V4 นะฮะเดี๋ยวเราติดตั้งสติกเกอร์ให้นะครับ สติกเกอร์เนี่ยเป็นสติกเกอร์ Cat รุ่น 320D นะเป็นสติกเกอร์ Cat รุ่น 320D นะครับ ตั้งสติกเกอร์ก็จะได้หล่อๆ เดี๋ยวติดตั้งฝั่งนี้ด้วยนะครับจะจับสติกเกอร์เดี๋ยวติดให้นะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึง ตั้งสติกเกอร์ตัวนี้ส่งไปโคราชนะฮะก็วันนี้วันที่ 11 ตุลานะฮะก็เนี่ยถึงโคราชสักประมาณ 13-14 นะครับประมาณนั้น นี่นะครับติดตั้งสติกเกอร์มันก็จะดูหล่อๆเหมือนจริงหน่อย นี่นะฮะเป็นรุ่น Cat แปลงร่างจาก Huina นะฮะ สติกเกอร์แถมให้นะฮะซื้อจากทางร้านนะฮะรับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับเสียส่งซ่อมฟรีค่าแรง คิดค่าอะไหล่ตามจริงนะครับ นี่ติดตั้งสติกเกอร์ ฝาปิดก็เป็นเหล็กนะครับสำหรับตัวนี้ โอเค ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะฮะ มันสามารถเปลี่ยนหัวคีบหัวเจาะเนี่ยฮะ ก็มีมานะครับนี่ เวลาเปลี่ยนนะฮะก็สามารถถอดใส่แล้วก็เปลี่ยนได้เลยนี่ก็เป็นเหล็ก นะฮะ เป็นเหล็กนะครับ โอเคเดี๋ยวติดข้างๆอีกนิดนึงใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ท่านใดดูช่องอยู่อย่าลืมกดติดตามนะฮะ ช่อง opto Channel ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมลงไว้นะครับ นี่ต้องตัดนิดนึงนะครับ ตัดให้มันเข้ารูป ตรงนี้นิดนึงนี่ ก็ติดตั้งสติกเกอร์นะติดไปให้เรียบร้อยเลยนะครับ สติกเกอร์นะถ้าซื้อนอกก็แผ่นละ100 บาทนะสำหรับสติกเกอร์แคทกันน้ำ รุ่น 320D นะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวรุ่น 1580เวอร์ชัน4นะฮะ โอเคนะขอบคุณคุณพี่สราวุธด้วยนะฮะที่จะส่งสินค้าตัวนี้มานะฮะเดี๋ยวส่งให้พรุ่งนี้ครับขอบคุณครับ